สวัสดีครับ พบกับผม SHIRO MOE GAME วันนี้ก็จะมาลง combo ตามคำขออีกเช่นเคยนะ ตอนแรกก็ว่าจะกลับมาลงทุกวันเหมือนเดิม แต่ร่างกายไม่ค่อยไหวนะฮะ ขอเป็นวันเว้นวันไปก่อนนะ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นดันบัตเตอร์เจ็ดหกศูนย์โรรัสคือผู้ชนะในคลิปที่แล้ว พบกันกับ โคบอลดรากูนสี่ห้าห้าแฟตเล่นกันเจ็ดแต้มอีกเช่นเคยนะครับ โอเค โอ้ขอทำความสะอาดสนามสักครู่หนึ่ง ขนาดอยู่ในห้องปิดนะ ยังมีฝุ่นเลย โอเคจะทำความสะอาดสนามสักครู่ โอเค เรียบร้อย เล่นกันทั้งหมดเจ็ดแต้มนะครับ ผัดกันชูนะสาย Attack ทั้งคู่เฮ้ย โคบอลดรากูนดันให้ดันบัตเตอร์ตั้งเฉย หนึ่งต่อศูนย์ โคบอลดรากูนนำไปครับ อ้าว ใส่ดันบัตเตอร์ไม่เข้าล็อกเฉยสองต่อศูนย์นะครับ โคบอลดรากูนได้แต้มเป็นสองเท่านะครับผม อุ๊ย เหมือน สนามหลุด ไม่รู้หลุดจากศึกตอนไหน สักครู่สักครู่ โอเค เช็คเลย หลุดเฉย น่าจะศึกไหนสักศึกหนึ่ง เป็นสองเท่านะครับ ดันบัตเตอร์ได้ over finish ไปสามต่อสองนะครับ โคบอลดรากูนได้แต้ม โดดใส่หัว แต่แตกเองนะครับ สกอร์กลายเป็น สี่ต่อสอง นะครับ ไอ้สี่ต่อสาม คอโบรากูลสามดันบัตเตอร์สี่นั่นเอง สกอร์เป็น หก ต่อสาม นะครับ ดันบัตเตอร์นี่ยังไงก็เป็นตัวที่ตีแรงจริงๆ สี่ต่อหก นะครับ คดีพลิก คดีพลิกเฉย โคบอลดากูลสี่ห้าห้า แฟตเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเอง ตัวต่อไปที่จะมาเจอนี่ ระดับตำนานกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้น่าจะชุดก่อนนะ เพราะว่า stamina เยอะนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะสู้ไหวไหม หงแดง เก้าหกศูนย์ เฮกซ่านะครับ ระดับตำนาน เอาตำนานลงว่า หงแดง หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ เฮ้ย เกือบหลับแต่กลับมาได้ หนึ่งเท่าครับผม อุ้ย เหลือเชื่อ สี่ต่อหนึ่งนะฮะ หงแดง Extreme Finish อุ้ย จะล้มจะล้มกลับมาตั้งตลอด โอเค เป็นสองต่อสี่นะครับ โคบอลดากูนได้แต้ม เอา นึกว่าจะเสีย สอง แต่ยังกลายเป็นสามต่อสี่ โคบอลดากูนได้แต้ม สกอร์เป็นสี่ต่อสี่ครับ โคบอลดากูนได้แต้ม ห้าต่อสี่ หงแดงได้แต้ม เป๋กันเลยทีเดียวเชียว ดูไม่ออกครับ ผมขอให้เสมอไปนะครับ รอบนี้ มองไม่ทันจริงๆ ขอให้เสมอไปนะครับ โอ้ย เบิร์ดฟินิช หงแดงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ขอเปลี่ยน launcher สักครู่ อย่าเชื่อ ผู้ชนะคือ ตำนานของเราหงแดง เก้าหกศูนย์ เฮกซ่านั่นเอง ตัวต่อไปนะครับ น้องใหม่ไฟแรง ดานเบรฟ เทิร์น หก หกหกศูนย์ คลิก โอเค Burst Finish ก่อน ตกใจนิดนึงแต่ว่าผมขอพูดเลยว่า หกหกศูนย์ นะครับ หลุดง่ายมาก ดูดิ อ่ะ เนี่ย ขนาดใส่ ขนาดใส่ตัวล็อกอยู่นะ มันแบบหมุนกึกเดียวหลุดเลยอ่ะ เนี่ย หมุนกึกเดียวหลุดจริงๆ หกหกศูนย์ หลุดง่ายนะฮะ หกแดง Burst Finish ไป หนึ่งต่อสอง ดรานเบรฟได้แต้ม ผู้ใส่เธอแล้วรู้สึกสมดุลดันเบฟดีขึ้นเยอะอยู่นะ ดีกว่าใส่สแลชเยอะเลย สกอร์เป็นสองต่อสอง แต่ว่าแรงตีก็มองไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เป็นสามต่อสอง รู้สึกว่าวิ่งดีขึ้นนะครับ แต่ว่าแรงดีดของดานไม่ค่อยแรงนะ เท่าที่มอง ก็น่าจะโดนส่วนพลาสติกซะส่วนใหญ่ด้วย สกอร์เป็นสามต่อสามอุ้ย เหมือนจะออกสามแต้มกระโดดกลับเข้ามา สมกับเป็นนกอมตะ สี่ต่อสาม ดานเบฟได้แต้ม เมื่อกี้นึกว่าจะออกสามไปแล้วนะ อุ้ย ดานก็กลับมาเหมือนกัน สี่ต่อสี่ หงแดงก็ดุเหมือนกันนี่นะ ห้าต่อสี่ ดรานเบรฟได้แต้ม Extreme Finish คู่ชนะได้แก่ หงแดงนั่นเอง โหดจริงๆ กลายเป็นเจ็ดต่อห้าเลยนะฮะ คู่ต่อสู้กับนกอมตะ จะเป็นใครไปได้เลยนอกจาก Shark เอท เก้าหกศูนย์ Taper โอ้ชอบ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 ฉากมาก หนึ่งต่อศูนย์จะเสียสองอยู่แล้ว โดนเตะออกกระโดดกลับมา โดนเตะอีก แต่ก็ยังโดดกลับมาตายแต้มเดียว สองต่อศูนย์ สังเกตไหมครับ ชาร์กเอทรู้สึกว่าดีดแรงกว่า ดันเบฟที่ใส่เทิร์นเองนะ อ้าว สี่ต่อศูนย์เฉยเลย ฉลามพยายามออกแล้วแต่ว่า ออกไม่ได้นั่นเอง สองต่อสี่ หงแดงได้แต้ม โอ้ย จะออกสองจะออกสองกลับมาตลอด สองต่อห้าเอ้ยห้าต่อสองชาร์กเอ็ดได้แต้ม ผมใส่ไม่ดีเอง ผมใส่ไม่ดีเอง ห้าต่อสองเนี่ยครับ ชาร์กเอ็ดนำ โอเค อยู่ อ้าว ว่าอยู่ไม่อยู่ โอเค เป็น สามต่อห้า หงแดงได้แต้ม งัดหงบินไปเลย แต่ว่าสกอร์ยังเท่าเดิมนะครับ สามต่อห้า เฮ้ย นึกว่าฉลามจะโดนชาร์กอัด สกอร์เป็นหก ต่อ สามนั่นเอง เฮ้ย อะไรกันเนี่ย ห้าต่อหก ใช่ไหมหกต่อสามเป็นห้าต่อหก หงแดงได้แต้ม อย่าบอกนะว่า ตำนานมีอยู่จริง ตำนานมีอยู่จริงจริงครับ ตบหมดไม่สนใครกับหงแดง เก้าหกศูนย์เฮกซ่า ตัวต่อไปที่จะมาเจอ อันนี้ผัดกันชูดเลยเพราะว่าตัวนี้ stamina เยอะมาก จริงๆควรชูดก่อนด้วย แต่ไม่เป็นไร เราจะผัดกันชูดต่อให้ หงแดงต่อให้ เป็นวิสัทล็อตหนึ่งหกศูนย์เลเวลนะครับ หนึ่งต่อศูนย์วิสัทล็อตได้แต้ม สองต่อศูนย์วิสัทล็อตได้แต้ม เฮ้ย โห พลังแห่งหงแดง สองต่อสอง สามต่อสองวิสัทล็อตได้แต้ม ห้าต่อ สอง วิสัทล็อตได้แต้ม โอ้โหวิสารถกลับมาตั้งจบแล้ว หกต่อสองครับผม เฮ้ย สี่ต่อหก ค่อนข้างตึงอยู่นะ แดงบอกว่าถ้าเจ้าไม่ใส่แอลนะเจ้าไปแล้ว โอเคนะครับ หาพ่อมดก็ปาดนกอมตะลงไปได้ ตัวต่อไปจะเป็นตัวสุดท้ายในคลิปนี้แล้ว นั่นก็คือ Phoenix Runner สามแปดห้า โอ๊กนั่นเอง ผัดกันชุดแล้วกัน ถึงอันนี้จะเป็น stamina ก็เถอะ เออ ถึง Phoenix จะเป็น stamina เถอะ แต่ว่า stamina คงน้อยกว่าวิสาดแหละ โอเค สองต่อศูนย์ วิสาล็อตนำไป สามต่อศูนย์ วิสาล็อตนำไป ห้าต่อศูนย์ วิสาล็อตนำไป รันเนอร์บอกเจอใครก็ได้ที่ไม่ใช่เนี้ย ไอ้ฟินิกซ์รันเนอร์บอกเจอใครก็ได้ที่ไม่ใช่อันนี้ เอาวะ อย่างน้อยก็ สามต่อห้า เฮ้ย เมื่อกี้ เมื่อกี้ฟีนิกซ์รันเดอร์ชุดก่อนด้วยนะ สี่ต่อห้า อุ้ย ห้าต่อห้า เอาวะหรือว่านกอมตะจะกลับมาชนะ โอ้ จอดสนิท ผู้ชนะในคลิปนี้ ก็ได้เป็นมหาพ่อมดวิสาดล็อต หนึ่งหกศูนย์เลเวลนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ